สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ คนเย็นชาเขาคิดอะไรอยู่ คนเย็นชาของคุณนะคะ เขามีความรู้สึกว่า ตัวเขาเองอะเหมือนกับดูแลคุณไม่ดี หรือว่าให้ความรัก ให้ในสิ่งที่ดีกับคุณไม่ได้เท่าที่ควร เขารู้สึกว่า ตัวเขาอาจจะยังไม่พร้อม หรือยังมีปัญหาอะไรบางอย่าง ประมาณว่าตัวเองยังเอาตัวไม่รอดเลย แต่ว่าถามว่าเขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิตไหม เขาก็อยากมีนะ ก็ยังอยากมีอยู่นะคะ แต่เขาก็รู้ตัวว่าถ้าอยู่แล้วอ่ะหนึ่งคือ คุณอาจจะไม่มีความสุขเท่าที่ควร เพราะตัวเขาอ่ะให้ในสิ่งที่คุณต้องการไม่ได้ เราไม่รู้แหละว่าคุณต้องการอะไร คุณอาจจะแค่ต้องการความรัก ต้องการความเอาใจใส่จากเขา แต่เขาก็ยังให้ไม่ได้อยู่ดี เพราะตัวเขาเองก็ยังไม่พร้อม ในอะไรบางอย่าง เขาอาจจะยังยุ่งเรื่องของงาน ยุ่งเรื่องชีวิตส่วนตัว อาจจะคิดมากเรื่องเงิน หรือปัญหาอะไรต่างๆในชีวิตของเขาอะค่ะ แล้วเขาไม่มีเวลาที่จะมารักมาเอาใจใส่มาดูแลมาเทคแคร์คุณ บางคนอาจจะคิดว่า คนเรามันไม่ได้ทำงานตลอดเวลานี่ หลังเลิกงานก็แบบมาเอาใจใส่บ้าง คุณก็ลองคิดถึงว่าเวลาคนมันเครียดอะ มันไม่มีอารมณ์ไปเอาใจใส่ใคร พอมันเครียดมากๆ ก็จะคิดถึงแต่ปัญหา คิดถึงหาแต่วิธีแก้ปัญหาของตัวเองอะค่ะ แล้วมันไม่สามารถแบบไปเต็มที่กับเรื่องของความรัก เต็มที่เรื่องอื่นได้ ใจมันโฟกัสเรื่องอะไรมันก็จะวนอยู่อย่างนั้นน่ะ ต่อให้อยู่ช่วงนอกเวลางานหรือมีเวลาว่าง หัวสมองก็ยังจะคิดถึงปัญหาที่มันยังมีอยู่ มันยังค้างคาอยู่ดี แต่สังเกตคนที่แบบชีวิตรักเขามีความสุขนั่นเป็นเพราะว่าตัวเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย หรือว่าตัวเขาอะพร้อมในหลายๆด้าน ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงิน ไม่ได้มีปัญหาเรื่องงาน หรือต่อให้มีมันก็เป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆที่แบบเคลียร์ได้จบได้อะไรอย่างเงี้ย แต่คุณดู5เหรียญนี้นะ ดูคนคนนี้นะ สภาพเขาอะไม่พร้อมด้วยประการทั้งปวงอะค่ะ ใจอ่ะมันมีความรู้สึกนะ ใจอ่ะมันรักอยู่นะ ใจมันก็รู้สึกแคร์แต่เขาก็รู้ว่าต่อให้แคร์แค่ไหนให้รักมากแค่ไหน ก็เพราะเขาแคร์นั่นแหละเขาถึงรู้สึกว่าคุณไม่คู่ควรที่จะอยู่ตรงเนี้ย คุณไม่คู่ควรกับสิ่งที่คุณได้รับจากเขาตอนเนี้ย คุณควรจะได้อะไรที่ดีกว่านี้ด้วยซ้ำคุณควรจะได้รับความรักความเอาใจใส่ที่ดีกว่านี้ หรือมีชีวิตที่มีความสุขกว่านี้ เขาอยากจะทำให้คุณนะ อยากจะทำให้คุณมากๆเลย ถ้ามีโอกาสอะ ตัวเขาเองก็เอาจริงๆอะไม่ใช่ว่าจะยอมแพ้นะคะ แต่เขาก็กำลังพยายามสู้ พยายามดิ้นรน พยายามที่จะแบบ ออกไปจากปัญหาตรงนี้ให้ได้ก่อน แล้วเขาก็หวังว่าเขาอะจะได้มีโอกาสที่จะได้ดูแลคุณหรือมอบความรักให้คุณในแบบที่คุณสมควรจะได้รับ ได้รับการดูแล ได้รับการเอาใจใส่ ได้มีความสุขจริงๆสักที เขาเครียดมากเห็นไหม เนี่ย เขาอะเครียดมากๆเลยนะคะ เขารู้นะว่าคุณต้องการอะไร บางคนเนี่ย คุณอาจจะขอความชัดเจน ขอสถานะ หรือขอความจริงจัง พูดเรื่องแต่งงาน พูดเรื่องอนาคตอะไรกับเขาไปแล้ว อะไรเงี้ย บางคนนะ แล้วเขารู้สึกว่าเขายังไม่สามารถให้คำตอบคุณได้ในตอนนี้ แต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดจริงจังกับคุณนะ เขาจริงจัง เขาอยากจะมีอนาคตร่วมกันกับคุณ แต่มันคือเรื่องของในอนาคตได้ไหมล่ะ เพราะตอนนี้สภาพเขามันไม่พร้อม เขาเครียดมากๆเลย แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงดี ถ้าเขาตอบคุณว่าเขาไม่พร้อม คุณก็จะโกรธเขาอีก ถ้าเขาไม่ตอบ คุณก็จะโกรธไปอีก แล้วคุณก็จะคิดมาก คุณก็จะคิดไปหลายทาง และจะคิดไปในแง่ลบด้วย หรือถ้าเขา ให้คำตอบคุณว่าโอเคได้ คุณก็จะมีคำถามมาอีกว่าแล้วเมื่อไหร่ ยังไง อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาเองก็ไม่รู้อ่ะ เขารู้สึกกดดันตัวเอง เขาได้รับความกดดันอาจจะมาจากคุณด้วย บางคนเนี่ยคุณอาจจะพูดกับเขาตรงๆ แล้วเขากดดัน แต่บางคนคุณไม่ได้พูดกับเขาตรงๆ แต่เขาอาจจะคิด เอง หรือดูจากลักษณะท่าทาง การกระทำหรือคำพูดอะไรบางอย่าง มันอาจจะไม่ได้เป็นคำพูดตรงๆแบบนี้ แต่เขาฟังแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนคุณอยากจะมีครอบครัว คุณอยากจะแต่งงาน คุณอยากจะมีอนาคตที่สดใสอะไรแบบเนี้ย แล้วมันทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่า เขากดดันอะเพราะเขายังให้คุณตรงนั้นไม่ได้ บางทีเนี่ยไอ้ความเย็นชาของเขาอะค่ะ ที่คุณมองเห็นอะคุณอาจจะมองว่าเหมือนเขาไม่คิดอะไร ไม่แคร์อะไร ไม่ใส่ใจอะไร แต่ในหัวเขาคิดอยู่ตลอดนะ เขาแค่ไม่พูดไม่บอกคุณเท่านั้นเอง เขาเครียดมากๆเลยด้วยซ้ำเรื่องของคุณอะ พอเรื่องส่วนตัวเขาก็เครียดมากพออยู่แล้วนะคะ แต่ ถ้าจากไพ่เนี่ยเราก็มองว่าเขาก็คิดจริงจังนะคะ เขาก็อยากจะทำอะไรให้มันถูกต้องทำอะไรให้มันชัดเจน แล้วเขาก็หวังว่าเมื่อถึงเวลาเมื่ออะไรอะไรมันดีขึ้นสถานการณ์ต่างๆมันดีขึ้นเนี่ยเขาจะคุยเรื่องนี้กับคุณเอง เขาจะคุยเรื่องการสร้างครอบครัว คุยเรื่องอะไรที่มันจริงจังที่มันซีเรียสอะไรอย่างที่คุณเคยอยากได้อะ เขาจะคุยเขาจะพูดให้เป็นเรื่องเป็นราว เมื่อวันที่เขาพร้อม แล้วตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณเอ่ย เห็นไหมความรู้สึกที่เขามีให้คุณนะคะ คุณยังเป็น the best ของเขาอยู่ คุณเป็นคนที่เขาชอบมาก ถูกใจมาก เรียกว่า ยกย่องเชิดชูนะคะ เป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะดีขึ้นกว่านี้ เขาอยากจะ คือเขาอะเซตคุณเอาไว้ในระดับที่ค่อนข้างสูง ให้คุณอยู่ในระดับที่แบบดีเลิศอะแล้วเขาอะไม่อยากจะดึงคุณลงมานะ ไม่ใช่ว่าคุณจะต้อง ลดตัวลงมาเพื่ออยู่กับเขา คือคนคนนี้ เขามองเขาค่อนข้างด้อยค่าตัวเองอยู่ เขารู้สึกว่าตัวเขามีไม่พอ มีไม่พอในที่นี้อาจจะหมายถึง ฐานะความเป็นอยู่ความมั่นคง หรือแม้แต่นิสัยใจคออะไรบางอย่างที่เขายังรู้สึกว่า เอ้ยเขายังไม่ใช่คนดีมากพอ เขาจะต้องดีกว่านี้ อะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีบางอย่างที่ต้องปรับเปลี่ยน เช่น บางคนสมมุตินะ เขาอาจจะแบบสูบบุหรี่จัด ดื่มเหล้าเยอะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้บอกว่าคนสูบบุหรี่หรือว่าดื่มเหล้าเยอะเป็นคนไม่ดี แต่ว่า เพียงแต่ว่ายกตัวอย่างให้ดูให้ฟังเฉยๆนะคะ ว่าสมมุติกันนะคะเขาติดเหล้าติดบุหรี่อะไรอย่างเงี้ย หรือว่า สูบบุหรี่เยอะกินเหล้าจัด แล้วเขามีความรู้สึกว่า เขาอยากจะลดละเลิกเพื่อคุณ อยากจะเป็นคนที่ดีกว่านี้ อยากจะรักษาสุขภาพ อยากจะแข็งแรง ไม่อยากสูบบุหรี่ละ เพราะว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพ ไม่อยากจะดื่มเหล้าเยอะ เพราะมันก็ไม่ได้มีอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย อยากจะเป็นคนที่ดี อยากจะเป็นคนที่ perfect เพื่อที่จะได้ เหมาะสมคู่ควรกับ The Empress ของเขา นั่นก็คือคุณ เนี่ย แล้วเขาอ่ะ คุณอ่ะเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้น อยากจะพยายามให้มากขึ้น เขายังไม่ได้ยอมแพ้นะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้บอก อาจจะไม่ได้พูด อาจจะไม่อธิบายให้คุณฟัง แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย คนคนนี้เย็นชา คนคนนี้ไม่แคร์ฉัน คนคนนี้ไม่สนใจฉันเลย อะไรอย่างเงี้ย แต่มันไม่ใช่เลย เขาแคร์คุณมาก เขารักคุณมาก เขายกย่องเชิดชูคุณมาก จริงๆอ่ะ เขาก็อยากให้คุณ ได้ดีมีความสุข ถ้าคุณจะเจอคนใหม่ เจอคนที่ดีกว่าเขา คนที่สามารถดูแลคุณได้ ถ้าถึงเวลานั้นจริงๆ เขาก็คงต้องปล่อยคุณไป แต่ถามว่า ใจจริงแล้วเขาอยากจะปล่อยคุณไปไหม ก็ไม่ได้อยากปล่อยหรอก เขาอยากจะเป็นคนดีคนนั้นแหละ เขาอยากจะเป็นคนที่ทำให้คุณมีความสุขได้ คนคนนั้นแหละ คนที่อยู่เคียงข้างคุณน่ะ เขารักคุณนะ เขาชอบคุณนะ โอเค ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ